สวัสดีนะครับทุกคนนะครับวันนี้เราจะมาสอนนะครับ ทำบอท POPCAT Click นะครับบนเครื่องคอมพิวเตอร์กันนะครับ ก็ AI นะครับของ POPCAT เนี่ยจะตรวจสอบว่าเราคลิกตำแหน่งเดิมหรือไม่นะครับในช่วงเวลาที่กำหนดนะครับในช่วงเวลาเดิมๆหรือไม่นะครับก็คืออาจจะ 1 วิ 1 second นะครับ1 millisec นะครับ ดังนั้นเนี่ยอยากที่ต้องการที่ให้มัน เขาเรียกว่าอะไร AI ไม่ตรวจสอบนะครับ เราต้องใช้โปรแกรม Auto Click นะครับที่ชื่อว่า Random Mouse Clicker by นะครับ merg.com นะครับ ลิงก์เดี๋ยวผมเอาลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปแล้วกันนะครับ โปรแกรมนี้นะ เข้ามาแล้วนะครับ กดที่ดาวน์โหลดตัวนี้นะครับ กดดาวน์โหลดตัวนี้นะครับ จะเป็น setup.exe นะครับ กด save ครับ ก็ เปิดไฟล์ขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำการ accept and install นะครับ กด yes ครับ โอเค เราติดตั้งเรียบร้อยนะครับ มันจะเป็นสคริปต์แบบนี้นะฮะ คล้ายๆสคริปต์แบบนี้นะครับ โอเค เราก็ปิด หน้าต่างออกนะครับ แล้วจากนั้นเราไปที่โปรแกรมนะครับ โปรแกรมที่เราติดตั้งเมื่อกี้นะครับ โอเค จากนั้นนะครับให้เปิด หน้า POPCAT Click ขึ้นมานะครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ ไอ้ส่วน Random เนี่ยผมจะ Random ตั้งแต่1 millisec นะครับจนถึง3 millisec นะครับ ประมาณ 1-3 นะครับ หรือว่าถ้ามันขึ้นตาแดงก็1ถึง ประมาณ 10 millisec ก็ได้นะครับ เพื่อให้มันไม่ตาแดงเนาะ โอเค จากนั้นเราก็ random นะครับ between นะครับ ช่วง x และ y นะครับ ช่วง x และ y คือ เราต้องรู้ว่า x แกน x แกน y ของเราคือเท่าไหร่นะครับ ผมเอาประมาณ 900 เดี๋ยวนะ 193 นะครับ ดูที่ตรงนี้นะ ดูที่ตรงนี้นะครับ193 นะครับ ถึง y ประมาณ 214 นะครับ 193 ถึง 214 193 ถึง 214 นะครับ อันนี้คือกะเอานะว่า แค่ขอบตรงนี้นะครับไม่ให้โดนด้านล่างนะครับ แล้วก็ความกว้างนะครับในการคลิกก็ประมาณ500แล้วกัน กว้าง 500 ยาว 500 นะครับ 500 โอเค จากนั้นนะครับลองดูนะว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับ เขาจะให้เรากำหนด assign นะครับว่า start stop คือปุ่มไหนนะครับ ให้กด assign 1ครั้งนะครับ แล้วก็ คลิกตรงนี้ก่อน คลิกตรง none นี่ก่อนนะครับ กด F6 นะครับ กด F6 แล้วกด assign นะครับ ก็ได้ว่า start stop คือปุ่ม F6 นะครับ start stop ปุ่ม F6 นะครับ โอเค เราก็ย่อลงมานะครับ จากนั้นก็ กด ปุ่ม F6 นะครับ ลอง อันนี้คือลองรอบแรกนะครับ ได้ เราก็ repeat ไปนะครับว่าจะเอาให้มัน repeat กี่ครั้ง repeat จนกว่าไม่ stop นะครับ ก็คือคลิกด้านบนนะครับ until stop นะครับ ตัวนี้นะ until stop นะครับ จากนั้นก็กด F6 นะครับ ย่อลงมาแล้วกด F6 นะครับปึ๊บนะครับ เห็นไหม เมื่อกี้เรากำหนดว่า <laughs> นี่เรากำหนดว่าคลิกที่ตำแหน่งเดียวนะครับ แมวมันจะ ขึ้นตาแดงเนาะก็เลยต้อง random แบบนี้นะครับ เพื่อหลอก AI ให้มัน คิดว่าไม่ใช่ตัวเรานะฮะก็สามารถกดได้วิธีหนึ่งนะครับ จะเอา1 millisec ถึง1 millisec ก็ได้นะครับ1 millisec ถึง2 millisec ก็ได้นะครับ เดี๋ยวลองดูกันนะฮะว่ามันจะตาแดงหรือเปล่านะครับ แต่วิธีนี้ก็เหมาะสมวิธีหนึ่งนะครับ ถ้าขึ้นตาแดงนะครับ มันจะไม่ได้แต้มเนาะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ รอนะครับ และลากันไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีนึงครับว่าบอท แบบนี้ใช้ได้หรือไม่นะฮะ การตั้งค่านะครับ ดูอีกครั้งนะครับ การตั้งค่า จอผม 1080p นะ193 นะครับ y อยู่ที่ 214 นะครับ กว้าง 500 สูง 500 นะครับ assign ตัวนี้ random นะครับ between ระหว่างการคลิกเนี่ย1ถึง3 millisec นะครับ millisec นะฮะ จะเป็น microsec ก็ได้นะครับ ใครจะเอา สูงกว่านั้นนะครับ microsec ก็ได้นะครับ โอเค ลอง microsec แล้วกันนะฮะ ปึ๊บ ก็ได้เหมือนกันนะ microsec ก็จะช้าหน่อยนะครับ millisec แล้วกัน โอเค milli micro micro น่าจะไวกว่าใช่ไหมฮะไมโคร แล้วก็ keep on นะครับ until stop กด assign นะครับ เป็น F6 นะครับ ที่แป้นคีย์บอร์ดนะครับ โอเค Random ตำแหน่งนะครับ ใช้ได้นะครับวิธีนี้ ยังไม่พบว่าแมวตาแดงนะก็ใช้งานได้ เรื่อยๆนะครับโอเค สำหรับวิดีนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับลากันไปก่อนนะครับสำหรับเกม PopCat Kid นะฮะ เกมอะไรไม่รู้นะ โอเคขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับ